สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ วันนี้ผมจะมาแชร์ความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงหอยเชอรี่ และหอยขมในบ่อปูนนะครับ บ่อนี้นะครับ ทางผมเลี้ยงมา3 เดือนแล้วนะครับ ปล่อยแม่พันธุ์หอยเชอรี่ไปประมาณ2 กิโล นะครับ แล้วก็แม่พันธุ์หอยขมไปประมาณ1 กิโลนะครับ ตอนนี้ครบ3 เดือนละก็จะมาเก็บดูว่าได้ผลผลิตเพิ่มเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ผมเลี้ยงแล้วปรากฏว่านี่ หอยไม่ตายนะครับเนี่ยนะครับ หอยไม่ตายและขยายดีมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ให้พี่ๆเขาเนี่ย เก็บอยู่ กะละมังซ้ายนี่จะเป็นหอยขมนะครับ เดี๋ยวลองชั่งดูว่า ถ้าเก็บทั้งบ่อเนี่ยมันคงหลายชั่วโมงอยู่เนาะเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ กะละมังขวานี่จะเป็น หอยเชอรี่นะครับ ทำไมเลี้ยงหอยเชอรี่นะครับ เพราะว่าที่เชียงแสนที่ผมทำงานอยู่เนี่ยตอนนี้หอยเชอรี่นี่กิโลต่อใดก็ไอ้วัน
ขายตรงกิโล120ครับ
กิโล120นะครับ ตอนนี้นี่
กิโล180ครับ
แกะในใช่ไหม
ครับแกะครับ
แกะเนื้อนะครับ แกะเนื้อนี่กิโล120นะครับ แล้วก็หอยขมที่นี่กิโล180นะครับ ถือว่า ถ้าเลี้ยงไม่ตายและขยายได้ดีเนี่ยนะครับ ก็ จะสร้างรายได้ในครัวเรือนค่อนข้างดีเลยนะครับ อันนี้นะครับนี่นะครับ ก็ อาหารแทบไม่ได้ซื้อให้เลยนะครับ เป็นอาหารจากธรรมชาติเนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยว ถ้านับเสร็จว่าได้เท่าไหร่แล้วเดี๋ยวผมจะมาแชร์ว่าขั้นตอนการเลี้ยงหอยขมและหอยเชอรี่เนี่ยนะครับ นี่นะครับ หอยขมและหอยเชอรี่ในบ่อปูนเนี่ยนะครับ จะต้องทำอย่างไรและการดูแลทำยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมเดินมานี่ต้องเดินถูเท้าอย่างนี้นะครับ เพราะว่า ถ้าเดินเหยียบนี่จะเหยียบหอยเต็มไปหมดเลยนะครับลุง โงดหอยตั้งปื้นมันขึ้นหรอ โงดหอยปื้นเนี่ยปื้นตีเนี่ยลุง นี่
นี่มันไปเอามัน
ฮะ
เอาพี่
เอาตะเพเนาะแต่กี้โงดตะปูแล้วเนาะ นี่นะครับ อันนี้ทำไปด้วยทดลองไปด้วยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ ส่วนหนึ่งนี่มันจะมีหอยตายนะครับ หอยตายอยู่บ้างนะครับ หอยตายอยู่บ้าง ซึ่ง ก็จะเป็นวัฏจักรนะครับ ในนี้นี่หอยเชอรี่จะขยายเร็วกว่าหอยขมเนาะนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ3 เดือนนี่ออกเป็นแสนตัวเลยนะครับ ลูกนี่นะครับ นี่นะครับ เป็นอาหารเป็ดอาหารไก่หรือว่าขายได้ดีเลยนะครับ อันนี้คือไข่หอยเชอรี่นะครับ นี่นะครับ ที่ขึ้นมาวางไข่แล้วก็ ชุดขาวๆนี่เริ่มออกเป็นตัวแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มีลูกจำนวนมากเลยไหนลุงโงดมาตะกี้พอเหรอ
ใส่พี่ละ
ไหน
ใส่ละกระมังอ่ะ
อ๋อนี่นะอันนี้โงดปื้น
ครับใส่กระมังนี้ครับ
อันนี้คือหอยขม
อันนี้หอยขม
อันนี้หอยขมอันนี้หอยเชอรี่
ครับ
หอยขมนี่ก้นจะแหลมๆนะครับ จะมีอยู่2 กลุ่มเนาะ
ครับ
รู้สึกผมดูแล้วหอยขมนี่มันจะมีอยู่2 กลุ่ม อันนี้ตายละ ไหนๆนี่มี2อันนะครับก็คือมันจะเป็นลายๆแล้วก็ อันนี้แก่กว่านี่
เกครับ
มันแก่เนาะ <laughs> นะครับเดี๋ยวดูนะครับว่าพอเก็บหมดแล้วจะได้ขยายสักเท่าไหร่นะครับ ครับตอนนี้เก็บเสร็จแล้วนะครับก็
นี่สามตัวนี่
หอยเชอรี่เนี่ยได้ประมาณ20กว่ากิโลนะครับแล้วก็หอยขมนี่
นี่เนี่ย
ขยายจาก1กิโลเป็น5กิโลนะครับเนาะนะครับอันนี้ ลุงเขายกไป
อยู่นี่ถึงสามวะ
ชุดหนึ่งละนะครับ
ตัว
ส่วนหนึ่งถ้า3เดือนเนี่ยนะครับ หอยขมนี่จะขยายช้ากว่าหอยเชอรี่เนาะนะครับนี่นะครับ ทีนี้ปัจจัยหลักในการ ผลิตนะครับในการเลี้ยงหอยพวกนี้ในบ่อปูนนี่นะครับ อย่างเงี้ย <coughs> ปัจจัยหลักมีอยู่3ตัวนะครับที่จะทำให้เราสามารถเลี้ยงได้คือ1คือ น้ำครับ นะครับ1คือน้ำนะครับน้ำนี่เราต้อง มีหมุนเวียนภายในบ่อนะครับ เดิมเนี่ยผมทำระบบระบายน้ำจากด้านล่างนะครับซึ่งมันมีปัญหาก็คือว่าทุกครั้งที่ระบายน้ำผมต้องระบายน้ำออกหมดซึ่ง มันมีปัญหากับหอยครับที่อยู่เกาะตามไม้นี่นะครับ ผมก็เลยทำระบบระบายน้ำที่เป็นระบบน้ำล้นนะครับ คือจะให้น้ำล้นท่อตรงนั้นออกไปนะครับซึ่ง ระบบอย่างนี้จะทำให้น้ำไหลเวียนดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับว่ามันจะมีผลยังไงนะครับ อันนี้คือระบบน้ำนะครับระบบน้ำนี่จะช่วยทำให้ น้ำไม่เสียนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ เนี่ยน้ำนี้จะดันข้างล่างขึ้นนะครับดันข้างล่างขึ้นเราเปิดสัก ครึ่งชั่วโมงเนี่ยเวลาเราเห็นน้ำจะเสียนี่นะครับนี่นะครับ น้ำพวกนี้จะค่อยๆขับน้ำเสียนี่ออกไปนะครับทำให้น้ำในบ่อเนี่ยสะอาดตลอดเวลาโดยเราไม่ต้องระบายน้ำนะครับของผมก็ใช้ในบ่อปลาดุก ก็ใช้วิธีนี้เพราะว่าของผมนี่มีสระน้ำขนาดใหญ่นะครับสามารถทำได้นะครับ แล้วก็นอกจากน้ำแล้วนี่นะครับน้ำต้องหมุนเวียนแล้วเนี่ย อาหารครับ ผมพบว่าอาหารที่ <laughs> หอยเชอรี่ชอบมากๆเลยหอยขมชอบมากคืออาหารปลาดุก <laughs> ที่เราเลี้ยงเนี่ยครับ คือกินและขยายดีมากเลยนะครับแต่ว่าต้นทุนมันจะมีแล้วก็ทำให้น้ำเสียง่ายมันมีคราบไขมัน นะครับทีนี้ อาหารที่ตอนนี้ที่ผมใช้นะครับก็คือแหนแดงนะครับ แหนแดงหญ้าหวานอิสราเอลใบมะละกอใบหม่อน นะครับหญ้านรกจักรพรรดิพวกนี้ ก็สามารถเอามาเลี้ยงได้เลยนะครับทดแทนอาหารพวกนั้นได้เลยสบายๆเลยนะครับ ซึ่ง เวลาเราวางเนี่ยนะครับหอยจะกินหมดเลยทั้งใบนะครับ โดยเฉพาะใบมะละกอนี่แป๊บเดียวเองนะครับกับแหนแดงนี่นะครับซึ่งอาหารถ้าเพียงพอเนี่ย หอยเนี่ยจะขยายตัวเร็วมากเลยนะครับ อย่างที่เราเห็นเนี่ยนะครับ อย่างเงี้ย ประมาณเดือนหนึ่งเนี่ยนะครับ ถ้าอาหารสมบูรณ์เนี่ยเขาจะขึ้นวางไข่เลยหอยเชอรี่นะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ จากประมาณ 2 กิโลเนี่ยขึ้นมาเกือบ 20 กิโลได้เลย สบายๆเลยนะครับ เนาะนะครับ เพราะฉะนั้น ก็อันนี้นะครับ ก็อาจจะเป็นแนวทางเนาะนะครับ ให้กับเพื่อนๆที่สนใจในการทำการเกษตร แล้วก็สร้างรายได้เสริมในการทำกิจกรรมเล็กๆน้อยๆใน ครัวเรือนทุกท่านนะครับ ผมคิดว่าวันนี้ถ้ามี การพูดผิดอะไรก็ต้องขออภัยมาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ